สวัสดีครับชาว biker ทุกคนครับ สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP ฮะเจอให้เห็นหน้าค่าตากันในคลิปนี้นะครับ ก็พอดแคสต์ไปตั้งแต่ในช่วงบ่ายๆนะครับ เดี๋ยวช่วงดึกๆแบบนี้ผมอัดคลิปเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีนะครับ ห้าโมงเย็นกว่าๆแต่นะครับมีข่าวเรื่องราวของมาร์คเนี่ยแทรกมาว่าเขาจะมีการแถลงข่าวอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาตามในบ้านเราในประมาณหนึ่งทุ่ม ดังนั้นคาดว่าคลิปนี้กว่าทุกคนจะได้ดูก็คงจะประมาณสองทุ่มสามทุ่มละมั้งครับเรื่องราวของมาร์คเนี่ยอาจจะแบบว่าโผล่เข้ามาผมก็เลยจะไม่มีตรงนี้ที่เอาไว้นะครับก็ไปติดตามผมใน Facebook เพิ่มเติมแล้วกันสำหรับใครที่อยากจะรู้ข้อมูลข่าวสารที่มัน real time กว่านี้ฮะเดี๋ยวคลิปนี้ตั้งใจจะมาพูดถึงสนาม Jerez นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้นะฮะเกมการฝึกซ้อมจะเริ่มต้นขึ้นใน เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง มาทำความรู้จักมาทำความเข้าใจนะครับกับสนามแห่งนี้กันสักหน่อยมันจะได้ดูกันได้สะดวกดูได้อย่างเข้าใจกันมากยิ่งขึ้นนะครับ สนาม Jerez ที่สเปนก็ถือว่าเป็นสนามที่สร้างมาตั้งแต่นู่นนะครับประมาณปลายยุค แปดสิบ ที่มันสำเร็จออกมานะครับตามจริงแล้วมันก็สร้างมาตั้งแต่ปี แปดสิบห้า ครับ แต่ก็สร้างไปแข่งไปสร้างไปแข่งไปแต่ก็มาสมบูรณ์จริงๆนะครับมีสิ่งอำนวยความสะดวกมีทุกสิ่งทุกอย่างเพียบพร้อมจริงๆก็คือในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นั่นก็คือเป็น จี พี แรกที่เกิดขึ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามที่ได้รับความนิยมอันดับต้นๆเลยนะฮะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาที่เราจะเห็นนักแข่งเขาจะไปทำการทดสอบทำการ test รถหรือจะไปทำการซ้อม private test หรือว่า official test ต่างๆเนี่ย ก็มักจะเป็นรายชื่อที่แบบว่าโผล่เข้ามาแรกๆเลยนะฮะ เป็นสนามที่ตั้งอยู่ในเมือง Jerez ในทางตอนใต้ของสเปนนะครับก็อยู่ท่ามกลางหุบเขาที่นี่ก็วิวทิวทัศน์สวยงามครับ ผู้คนในที่นี่ก็ต้องยอมรับเลยนะครับว่ามีหัวใจความเป็นมอเตอร์สปอร์ตเนี่ยเต็มเปี่ยมกันทุกอนูเลยในสเปนเนี่ยทุกคนทราบกันดีใช่ไหมฮะว่ามันเป็นแหล่งที่ กีฬาแห่งโลกความเร็วทั้งสองล้อสี่ล้อโดยเฉพาะในสองล้อเนี่ยนะครับก็ตามฮอตฮิตมาตั้งแต่ อู่นะฮะเวลาก็ร่วมมาหลายสิบปีอ่ะ จริงๆแล้วมันก็มีการแข่งขันตั้งแต่นู่นนะครับยุคทศวรรษที่ห้าสิบนู่นแหละครับ แต่ก็จะใช้แข่งขันเป็น street race ฮะ เออเป็นถนนที่เรียกว่าใช้ถนนสาธารณะเนี่ยมาใช้เป็นเกมแข่งขันในทุกวันนี้ก็มีครับ อ่าถ้าเป็น MotoGP ก็จะเป็นเป็นที่อินโดนีเซียใช่ไหมล่ะมันลีกา Street Circuit แต่ถ้าเป็น เอฟ วัน นี่จะมีหลายที่เลยนะฮะ หลังจากนั้นมาก็ มีการย้ายไปนะครับย้ายไปตรงนั้นทีตรงนี้ทีสุดท้ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า เนี่ยนายกเทศมนตรีของเมือง Jerez เนี่ยก็โอเคนะครับก็ควรที่จะเรียกว่าทำสนามให้มันให้มันเป็นทางการให้มันเรียกว่าเรื่องของหลักความปลอดภัยเรื่องของอะไรต่างๆนะครับให้มันถูกต้องหน่อยก็เลยจัดสร้างมาช่วงแรกๆเนี่ยก็ใช้แข่งขันทั้งฟอร์มูล่าวันก็มีฮะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เนี่ย เอฟ วัน ก็ไปแข่งที่นั่นแล้วก็ประสบอุบัติเหตุหนักนะครับจนทำให้ เรียกว่า เอฟ วัน เองก็หายจากนั่นไปพักหนึ่ง นะ ก่อนที่จะกลับมาอีกครั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นี่ก็มาประสบ อุบัติเหตุครั้งใหญ่ตอนนั้นก็คือแชมป์โลกผู้ยิ่งใหญ่ในตำนานอย่าง มิเชลชูมัเกอร์เนี่ยทุกคนรู้จักนะครับก็ไปประสบเหตุที่นั่นด้วยนะฮะ ก็ลุ้นแชมป์โลกกันมาหลายๆปีนั้นสุดท้ายแล้วนะครับก็ปีเก้าสิบเจ็ดเนี่ย ก็น่าจะเป็นปีสุดท้ายหรือเปล่าฮะก็ประมาณนั้นแหละ เอฟ วัน ก็ไม่ได้กลับมาในที่นี่อีก ก็ถูกถอดรายชื่อออกไปเพราะว่าย้ายไปแข่งขันนะครับในในคาตาลุญญา สนามที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งในสเปน อันนี้ทุกคนก็รู้จักกันดีใช่ไหมครับ เฮเรสก็เลยใช้แข่งขันแค่ สองล้อแล้วก็แค่ MotoGP นะครับที่ที่มีชื่อเสียงดังๆหมายถึงว่าสี่ล้อนั่นก็แข่งนั่นแหละแต่หมายความว่า เอฟ วัน ไม่ได้แข่งในที่นี่แล้วนะฮะสนามนี้ก็ถือว่าเป็นสนามที่จะบอกว่าเก่าไหมผมว่าค่อนข้างเก่าแต่ไม่เก่าที่สุดครับเก่ากว่านี้ก็มีฮะเก่ากว่านี้สิบปียี่สิบ สามสิบปีก็มี นะ ก็ค่อนข้างที่จะเก่า แล้วก็เป็นสนามที่จุนะครับคนได้ถึงประมาณ สองแสนห้าหมื่น คนเลยทีเดียว ไม่แน่ใจว่าเคยจุมากเต็มพิกัดในขณะนั้นไหมครับแต่เขาเคลมว่าเขาสามารถจุได้แบบนั้นจริงๆมันก็เรียกว่ามันเป็นสนามที่มีความทันสมัยมีความน่าสนใจวิวทิวทัศน์สวยงามสิ่งอำนวยความสะดวกอาคารสถานที่ทุกอย่างพร้อมหมดนะครับในที่นั่นก็ไม่แปลกนะครับที่มันจะเป็น circuit ที่ได้รับความนิยมในอันดับต้นๆในช่วงเวลาหลายสิบปีมานี้ฮะ นี่ก็คือเป็นประวัติศาสตร์รวบรัดตัดตอนย่อมาคราวนี้มาทำความรู้จักกับ layout สนามนะครับสนามนี้ก็เป็นสนามที่วิ่งทางปกติก็คือตามเข็มนาฬิกาวิ่งจากฝั่งซ้ายย้อนไปฝั่งขวาครับมีความยาวทั้งสิ้นประมาณ สี่จุดสี่ กิโลเมตรถือว่า พอดีครับไม่สั้นไม่ยาว ถ้ายาวจะต้องเป็นห้ากิโลขึ้นไปเกือบจะยาวดีกว่าครับเกือบจะยาว มีทางตรงอยู่หกร้อยเจ็ดเมตรถือว่าเป็นทางตรงที่ เกือบจะสั้นแต่ก็ไม่สั้นเพราะว่าสั้นกว่านี้ก็มีที่เนเธอร์แลนด์นะครับอ่านะครับสนามแมสเซนเนี่ยอันนั้นสี่ร้อยกว่าเมตรเองที่นี่หกร้อยเจ็ดเมตรก็ถือว่าเกือบครับเกือบสั้นนะฮะ แต่ที่แคบจริงๆก็คือความกว้างของ track ครับอยู่ที่สิบเอ็ดเมตรเท่านั้น ฝั่งซ้ายไปขวาเนี่ยสิบเอ็ดเมตรถือว่า แคบอันนี้ไม่ใช่ค่อนข้างแคบครับคือแคบเลยล่ะ เป็น character ของสนามยุคเก่าจ๋าเลยนะครับสนามยุคใหม่พวกที่กว้างนะเท่าไหร่มันถึงกว้างฮะก็คือสิบสี่ก็มีหลายสนามสิบห้าอย่างนี้แม้กระทั่งสิบหกเมตรครับแต่สิบเอ็ดเนี่ยโอ้โหแคบหรือหลายนะฮะ แล้วก็มีโค้งทั้งหมดสิบสามโค้งครับแบ่งเป็นโค้งซ้ายห้าโค้งโค้งขวาแปดโค้งครับ จุดเด่นนะฮะเรื่องของที่มองเข้าไปเนี่ยก็คือหอคอยนะครับที่มันจะอยู่ตรงจุดที่ระหว่างทางตรงนะครับโค้งสุดท้ายสิบสามไปโค้งที่หนึ่งเนี่ยเวลาออกสตาร์ทหรือว่าเวลาจะเข้าโค้งหนึ่งนะทุกคนก็จะต้องวิ่งผ่านนะครับมันจะเป็นอุโมงค์สูงนะครับมันอาจจะไม่ได้เตี้ยเหมือนในญี่ปุ่น หอคอยตรงนี้มีความสูงประมาณสามสิบเมตรตั้งโดดเด่นเป็นสง่ากันเลยทีเดียว character ของที่นี่รูปแบบการแข่งขันถ้าจะให้สรุปสั้นๆคือ เป็นสนามที่ค่อนข้างที่จะแซงกันยากอยู่นะผมว่าครับด้วยความที่ความกว้างของ track มันแค่สิบเอ็ดเมตรเท่านั้น นะฮะก็เลยเรียกว่าอาจจะต้องใช้ชั้นเชิงพอสมควรแต่ถามว่าไม่ใช่ว่าแซงกันไม่ได้เลยนะฮะแค่แซงกันอาจจะลำบากนิดนึง แล้วก็ สิ่งที่ถ้ามันแซงกันไม่ได้หรือว่าแซงกันยากเนี่ยมันจะต้องลุ้นอะไรบ้างล่ะฮะ มันจะต้องลุ้นสิ่งที่น่าลุ้นก็คือใครจะพลาด ถ้าคุณพลาดแล้วเนี่ยคุณมีโอกาสนะครับหนึ่งละวิจัยกรวด สองก็คือโดนคันหลังนะครับเสียบได้ ถามว่าจุดแซงกันเนี่ยถ้าเป็นในแบบนี้ทางตรงมันสามารถแซงกันได้อยู่หรือเปล่าล่ะหกร้อยเจ็ดเมตรเนี่ย สนามนี้โค้งหนึ่งโหดร้ายมากครับจะต้องเบรกหนักมาก ก็คือความเร็วถัวเฉลี่ยเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยครับอันนี้โดยรวมของทุกทีมนะครับจะอยู่ที่ประมาณนี้ถ้า Ducati ก็จะสามร้อยนะครับเฉียดสองเก้าแปด สามร้อยเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นทีมอื่นก็จะลดหลั่นกันลงมาแต่โค้งแรกจะต้องเบรกนะครับระยะประมาณเกือบเกือบสามร้อยเนี่ย ไมล์เนี่ยนะฮะ เข็มไมล์มาเนี่ย ให้เหลือประมาณแปดสิบกว่าๆเท่านั้นเอง ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณแซงทางตรงเขาเนี่ยคุณเบรกทันไหมล่ะ นะฮะคุณจะเบรกทันหรือเปล่าโอเคคุณผ่านเขาไปได้ แต่ไปเจอโค้งหนึ่งอันโหดร้ายที่ผมว่ามาเนี่ย โชคดีหน่อยคือคุณแค่หลุดไป แล้วก็กลับมาได้โชคร้ายก็คือถ้าคุณหลุดไปเนี่ยมันบ่อกรวดนะฮะ แล้วสามร้อยเนี่ยมันพุ่งมาอย่างเงี้ยก็มีโอกาสที่จะเรียกว่าวิจัยกรวดไปได้ง่ายๆเหมือนกัน หลายคนก็เลยเลือกที่จะไม่แซงที่นี่ แต่ก็แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาสนะอันนี้ไม่ใช่จะมาบอกว่าเขาจะต้องทำตามที่ผมวิเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถามว่าที่อื่นมีไหม อาการที่จะต้องมาเบาลึกนะครับแล้วก็แซงผ่านไปเนี่ย อาจจะทำยากนิดนึง อ่าถ้าแบบเบาลึกแล้วแซงไม่ได้แล้วทำไงล่ะฮะ พุ่งจู๊ดขึ้นไปเลยครับ พุ่งเข้าไปแซงเลยในโค้ง นั่นหมายความว่ามันจะต้องมีสองเหตุการณ์นะครับที่มันจะต้องมาบรรจบพอเหมาะกันพอดีหนึ่งล่ะจะต้องแบบว่า บานนิดนึงคันที่คุณจะแซงเขาเนี่ยเขาจะต้องพลาดหน่อยนึงให้ นะครับเขาจะต้องบานออกมาหน่อยนึงหรือว่าเขาเปิดมุมให้หน่อยนึงเนี่ย แต่คุณจะต้องในเมื่อผมบอกว่ามันเบาลึกลำบากนิดนึง พุ่งเข้าไปเลยฮะ คำว่าพุ่งความเสี่ยงก็คือคุณจะต้องมั่นใจในกริปยางและก็การยึดเกาะเป็นอย่างมากปกติเนี่ยครับในโค้งเนี่ยเขาก็จะต้องเบาๆเข้าไปใช่ไหมฮะแต่ในโค้งเนี่ยคุณจะต้องเร่งแซงเข้าไปเนี่ย นี่แหละฮะนี่ก็คือเป็นจุดที่มันได้ด้านหน้าลุ้นเหมือนกัน แม้จะบอกว่าแซงยากแต่ก็มีการแซงเกิดขึ้นบ่อยอยู่เหมือนกันครับ อาทีนี้พูดถึงตัวเลขสถิตินะครับในตรงนี้ว่าเป็นยังไงกันบ้างความยิ่งใหญ่ต้องบอกว่าเป็นสนามของยามาฮ่าโดยแท้จริงเลยนะครับที่นี่เป็นสนามของสูบเรียงครับตั้งแต่ ผู้ยิ่งใหญ่ในยุคก่อนๆอย่างวาเลนติโน รอสซี่อย่างฮอเฮ โรเลนโซนะครับมาชนะที่นี่เอาไว้ก็โอ้ถ้าผมจำไม่ผิดก็น่าจะ หกเจ็ด ครั้งนะมั้งสำหรับพ่อหมอเนี่ยยิ่งใหญ่มากครับ นึกว่าเป็นสนามหลังบ้านเลยทีเดียว แล้วก็ฮอเฮ โรเลนโซก็มาคว้าโพที่ได้ห้าครั้งจริงๆรอสซี่ก็คว้าโพห้าครั้งนะครับเยอะสุด ในส่วนของเจ้าแฟบควาตาโรก็มาคว้า pole ได้ที่นี่ถึง สี่ ครั้งเหมือนกันนะครับ แล้วแฟบก็ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ ปีที่แล้ว คนที่ดีที่สุดคือฟรานเชโกบัญญายานะครับแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วแต่ตอนนั้นก็คือเปโก้เนี่ยยังไม่เห็นฝุ่นเลยนะฮะว่าจะเป็นแชมป์โลก แต่ที่นี่เขาถือว่าเขาแข็งแกร่งมาก เมื่อเขาสามารถที่จะล้มยามาฮ่าได้ แล้วก็สถิติทุกสิ่งอย่างเปโก้เป็นคนบัญญัติขึ้นใหม่หมดเลยในปีที่แล้ว ยกเว้น top speed top speed นั้นโยอันซาโก้ครับ อ่าหมายเลข ห้า ของพราแม็ก Ducati ก็กดไว้ที่ สามร้อย แล้วก็จุดเจ็ดอะไรสักอย่างประมาณนี้ตีไว้ สามร้อยเศษๆแล้วกัน นะกับทางตรง หกร้อยเจ็ด เมตร แต่ best pole นะครับ แล้วก็ all time lap record หรือแม้กระทั่ง best race lap เก็บกินเรียบโดยนักแข่งหมายเลข หกสิบสาม ในขณะนั้นฟรานเชโกบัญญายาครับ รูปแบบการแข่งขันในปีที่แล้วก็ เปโก้นั้นคว้า pole ฮะ ตำแหน่ง pole หนึ่ง สอง สามเนี่ย อืมรู้สึกว่าจะเป็นตำแหน่งเดียวกับโพเดียมด้วยนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะผมแวบๆอยู่ เออนะฮะ ก็คือเปโก้เนี่ยคว้า pole มา แล้วก็แทบจะแบบว่าม้วนเดียวจบครับ ก็คือออกสตาร์ทได้ดีแล้วก็พุ่งขึ้นไปนำแฟบก็ตามมาติดๆนะครับ พยายามเต็มที่มันแซงกันไม่ได้นะฮะ แฟบก็จะอยู่กลับเวลาประมาณ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ทั้ง race จะถัวเฉลี่ยอยู่ประมาณนี้ เอาง่ายๆว่าแฟบแทบจะไม่มีจังหวะได้โจมตีอะไรเลยฮะ วิ่งตามหลังอยู่ประมาณจุดห้า จุดหก จุดห้า จุดหก อยู่ประมาณเนี้ย ก็ช่วงท้ายๆนะครับ รอบท้ายๆนี่ก็ได้ฮือฮาหน่อยนึง แต่ก็ไม่ทันนะเปโก้ก็ซิลแชมป์ไปได้ในที่สุด แต่ที่มันจริงๆ คงจะเป็นกลุ่ม สอง มากกว่าในขณะนั้น มาร์คมาร์เกสนั้นบี้กับแจ็คมิลเลอร์บี้กับ อาร์ เอส เอส ปาการโรครับ ก็สลับกันไปสลับกันมานะครับ อ่ามันแซงยากก็จริงแต่มาร์กก็มีจังหวะแซงสวยๆแจ็คก็มีจังหวะที่บานเอสปาการโรก็มีจังหวะที่ฉวยโอกาสได้อย่างอย่างงามๆเนี่ยเหมือนกันสุดท้ายเอสปาการโรก็ซิลโพเดียมอันดับที่สามไปตามมาด้วยมาร์กแล้วก็แจ็คมิลเลอร์นะฮะรู้สึกพาแม็กจะล้มไปสองคันเลยมั้งครับทั้งหลุดออกไปสองคันนะครับทั้งมาตินแล้วก็ทั้งซาโก้ อืมนะครับ รินก็หลุดไปนะครับอาจจะไม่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 ถึงขั้นล้มนะครับแต่ก็หลุดไป เอาล่ะสิฮะเมื่อรู้ตรงนี้คิดว่าจะไปออกที่ใครยังไงนะครับในเกมการแข่งขันในสุดสัปดาห์นี้ มาร์คมาร์เกสไม่ได้มานะครับก็แสดงความเสียดายด้วยแล้วกันนะสำหรับแฟนๆของเขาแล้วก็แฟนๆของ Honda ครับ ดังนั้นเมื่อมาร์คไม่มานะครับเอเนียมาจะสร้างความแตกต่างได้หรือเปล่าก็ต้องมาลุ้นกันนะ ในพรุ่งนี้จะเป็น เอฟ พี หนึ่ง เอฟ พี สอง เนี่ยก็คงจะเป็นสโปทีวีไม่หนึ่งก็สองครับถ่ายทอดสดแล้วก็ บี ที Sport สอง ครับ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์รอบ sprint รอบที่มีการแข่งขันอย่างเงี้ยอันนี้น่าจะเพิ่มอีกขึ้นมาอีกช่องทางก็คือ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ฮะ อืมเห็นข้อมูลกันแบบนี้ลองเดาลองทายกันเล่นๆถูกไหมล่ะฮะว่าใครจะอยู่ใครจะไปกันแน่ ยามาฮ่าที่เคยดีปีที่แล้วก็แม้ว่าจะเสียหัวแถวไปแต่ก็ยังคงเรียกว่าอยู่ใน โพเดียมแบบ แบบยังไงล่ะแบบไม่ต้องพยายามอะไรมากมายนะฮะแต่ในปีนี้ยามาฮ่าสถานการณ์ที่เป็นไปมันจะไหวยังไงกันหรือเปล่าจะมีอะไรพลิกแพลงจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม เป็นสนามเก่งของเปโก้นะครับเพราะว่าดีกรีแชมป์เก่าในที่นี่ แต่เปโก้ตอนนี้นะครับก็สถานการณ์หลายสิ่งหลายอย่างไม่เป็นใจนะฮะดังนั้นเขาจะกลับมากู้คืนสถานการณ์ในที่นี่ได้หรือไม่อย่างไรน่าสนใจครับ ที่นี่ควาตาราโร่นะครับก็ถือว่าเป็นคนที่ทำผลงานได้ดีนะครับทั้งในการ qualify ทั้งใน race แข่งขันจริงเนี่ย สถานการณ์ของควาตาราโร่ในตอนนี้นะครับส่งสัญญาณมาดีอาจจะยังไม่ดีที่สุดแต่ก็ดีขึ้นมา อย่างชัดเจนอยู่นะครับอันนี้จะตามตรงนั้นไปได้ไหมก็น่าสนใจอีกครับ รวมทั้งในอาพิเลียนะครับในที่นี่ก็ถือว่าผลงานก็โดดเด่นนะฮะแต่ สี่หนึ่ง ปีแล้วโดดเด่นแต่มาปีนี้สามสนามผ่านไป สี่หนึ่ง ไม่โดดเด่นเท่ากับ หนึ่งสอง และ หนึ่งสอง นี่คือ home race ของเจ้าตัวละจะเป็นยังไงก็น่าสนใจไม่แพ้กัน Honda แก้ลำโดยการเอานักแข่ง World Superbike มาแข่งแทนมาร์คมาร์เกซ นะครับแต่ที่เหลือรินนะครับกำลังร้อนแรงเหลือเกินเนี่ยนะฮะราศีจับยังไม่เสื่อมเลยนะตั้งแต่สนามที่ชนะไปเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย จะเรียกว่ายังไงนี่คือหนึ่งใน home race ปีที่แล้วในสีเสื้อซูซูกินั้นหลุดไปปีนี้ในสีเสื้อ Honda จะเป็นยังไงก็น่าสนใจรวมทั้งการขับเคี่ยวกันเอง ของ Ducati นะครับ สี่ห้า คันเป็นอย่างต่ำเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลุ้น โพเดียมแน่ๆนะครับในสอง race ที่ผ่านมาทั้ง sprint ทั้ง full race เนี่ยรถแรงรถเร็วมันก็ย่อมนะครับทำให้นักแข่งเนี่ยทำงานได้ง่ายขึ้นในสนามเท่านั้นเองนะครับทุกคนอ้าวนะครับมีเรื่องราวที่จะบอกจะเล่าเพียงเท่านี้กันนะครับเดี๋ยวขอไปตามเรื่องราวของมาร์คมาร์เกซแล้วก็ความเคลื่อนไหวอื่นๆกันเสียก่อนนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันในคลิปต่อไปขอบคุณทุกการ support ทุกการสนับสนุนทุกคนน่ารักมากครับทั้งใน TikTok ทั้งใน YouTube ตรงนี้ใน Facebook นะครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ